โอ้เดือดครับพี่น้อง ยอดเลย เดือดได้ที่ครับตอนนี้กำลังเคี่ยวอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับหากินเที่ยวบ้าน บาย ลุงทวีมื้อนี้ครับเฮ็ดกับข้าวอยู่ห้อง มีเมนูมานำเสนอพี่น้อง เป็นเมนู ต้มไก่ใส่ใบมะขาม แต่เป็นสูตรตำครับ เอ้า ตอนนี้เตรียมเครื่องก่อน หั่นตะไคร้ลงครกครับ หั่นตะไคร้ลงครกไว้รอตำเข้ากับเครื่อง บัดนี้สิล้างผักใบมะขามอ่อนของเราเก็บมาสดสด สิล้างแล้วก็ตำเข้ากันกับเครื่องของเรา เราเลยครับ อันนี้เป็นไก่ที่เราสับไว้ ไก่บ้านได้มาจากบ้าน เอาล้างผักก่อนครับ ทำความสะอาดผัก แล้วก็เด็ดเอาแต่ยอด เอาใบอ่อนลงครกไปเลยครับ เพื่อที่จะทำการตำให้เข้ากันไปเลย เวลาเราเอาไปต้มเราก็สิตักเครื่องตัวนี้ใส่เลย บ่ต้องเป็นใบมะขาม สามารถซดกินได้ทั้งหมดเลยนะครับ บ่เป็นก้าน บ่เป็นกลาง เวลาเรากินจั่งสิกินง่ายครับ ไก่ของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้ว รอตำเครื่องครับ มีใบกะเพราสดสดมาจากบ้านคือกัน อันนี้เป็นใบกะเพราตัวนี้หอมร้อนแรงแรงครับ กับพริกได้มาคือกัน ก็เด็ดขวนลงครกเลยครับ เพื่อที่ทำการตำให้เข้ากันทีเดียวไปเลย เอาเด็ดพริกไปก่อนครับ ช่วงนี้กินดูครับไก่บ้าน เพราะว่าเอาไก่มาแต่บ้านครับ ใบกะเพรารับรองว่าหอมแท้ หอมเผ็ดร้อนแท้ครับ ใบกะเพราตัวนี้ ปลูกในสวนอยู่บ้าน บักพริกก็ปลูกเอง ใบกะเพราก็ปลูกเอง ตะไคร้ก็ปลูกเอง ถ้ามีเวลาก็ปลูกไว้กินครับ มันจั่งสิบ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกนะครับ ช่วงนี้ยิ่งช่วงเศรษฐกิจบ่ดี ต้องพยายามประหยัด ไก่ก็ไก่บ้านที่เราเลี้ยง เอาตำก่อนครับ ตำไปเรื่อย นี่ครับ ตำให้เข้ากันไปเลย โขลกให้เข้ากันไปเลย ให้ละเอียดครับ ใช้เวลาตำหน่อยหนึ่ง เฮ็ดกินง่ายๆครับ เพราะว่าบ่ได้ออกไปไสอยู่ห้องก็เลยต้องเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ เอาตำไปสักพักหนึ่งครับ เอาเครื่องก็เอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำต่อเลย เอาเอาน้ำใส่หม้อ ตัวนี้สิบ่ใส่น้ำหลายปานใด จากนั้นก็สิได้นำไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ไปลงหม้อเลย สูตรนี้เอาไก่ลงก่อนครับ แล้วเครื่องตาม เป็นสูตรเฉพาะสูตรลับเพิ่นนะครับ สูตรลับของเชฟเพิ่น จากนั้นก็สิใส่เครื่องต้มที่เราตำไว้ครับ ลงไป เนี่ยมันก็สิบ่มีก้านบ่มีใบ น่ากินกว่าที่เป็นใบครับ สามารถกินได้เวลาซดน้ำก็สิซดได้ทั้งหมดนะครับ ก็คลุกเคล้านิดนึงให้เข้ากันอย่าคนแห้งเดี๋ยวมันสิคาวครับ ก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งครับ เปิดไฟบ่ต้องแห้งปานใด เคี่ยวไปเรื่อยนะครับ ไฟก็เอาประมาณนี้ครับ เปิดไปเรื่อย เคี่ยวก่อน อ่ะ ต้มไปจักคราวครับ ใส่กระเทียมที่เราทุบครับ ลงไป เพื่อดับกลิ่นความคาว รอให้น้ำเดือดครับ คันเดือดแล้วก็สิปรุงเลย เพราะไก่นี่เป็นไก่เนื้ออ่อนครับ บ่หยาบบ่เหนียว เอาปรุงเลยครับ ชูรสลงไปแล้วนะครับ ตามต่อด้วยน้ำปลาครับ ปรุงแค่ในนี้ครับ สูตรบ่ต้องอิหยังมากมาย สูตรนี้เฮ็ดกินได้เลยนะครับ สูตรนี้เด้อ รับรองว่าแซ่บแน่นอนนะครับ ไก่บ้านเฮ็ดกินง่ายๆ เรียบร้อยแล้วก็เราก็สิใส่ใบกะเพราบ้านๆของเราลงไป เพื่อเพิ่มความหอม เวลาซดก็สิร้อนคอวาบๆจักหน่อย รับรองว่ารสชาติจัดจ้านแน่นอนครับ สีสันดูน่ารับประทานแล้ว เอาบัดนี้ปิดฝาไว้ก่อนต้มไปเรื่อยครับ แล้วสิตักใส่จานให้พี่น้องเบิ่ง นี่ตอนนี้ก็ตักใส่จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อาหารของมื้อนี้เรียบร้อยนะครับ เคียงคู่กับผักกระเดาบานๆเอามาแต่บ้านคือกันครับ กับแจ่วรับรองว่าเข้ากันแน่นอนนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดได้นะครับ สูตรนี้เด้อ เอามาเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อย่าลืมเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ